สวัสดีครับครับครับมีพัสดุมานะจ๊ะมาดูกันว่าข้างในเรื่องอะไรนะจ๊ะอ่ะอ่ะอ่ะคุณแล้วฮิเดโทระ อ๋อ ดูนะฮะรู้สึกจะ5เล่มจบนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะอันนี้เคยอ่านตั้งแต่ปี 2010 แล้วนะฮะออกมาใหม่ๆแล้วก็จำได้ว่ายืมเพื่อนมาอ่านครับและตอนนี้มีโอกาสได้เก็บเองแล้วนะครับ โอเคอยู่นะอันนี้สภาพเช่านะฮะมีแต้มหน่อย5เล่มจบนะก็โอเคครับไม่เละจนเกินไปรับได้ฮะเพราะว่าเอามาอ่านเองอยู่แล้วนะครับโอเคครับมังงะปี 2010 นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดไปด้วยแล้วก็จะอธิบายเนื้อเรื่องไปด้วยคร่าวๆนะครับอันนี้เอาเฉพาะบทนำแรกนะแล้วก็ที่เหลือก็ ท่านก็ไปหาอ่านเอาเองนะโอเคครับบทนำเล่มหนึ่งนะฮะเปิดมาก็จะเจอชนบทชื่อว่าฮิมาซึรินะฮะที่ดูเหมือนจะเป็นชนบทจริงๆเลยนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องราวมากมายครับมีเรื่องราวของอสูรอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็มีลุงคนนึงครับเหมือนกับว่าตัวเองเป็นซามูไรนะแล้วก็ดูท่าทางจะต้องๆหน่อยนึงนะฮะป่วนกวนประสาทไปทั่วนะครับก็มีเด็กๆที่อยู่ในนั้นนะรู้เรื่องเกี่ยวกับอสูรด้วยแต่เขาก็มีความเชื่อนะจนกระทั่งมีนักข่าวมาทำข่าวแล้วก็นักข่าวก็ไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรหรอกหมายถึงว่าไม่ได้เชื่อเรื่องอสูรอะไรเลยนะฮะแต่ว่าคนในหมู่บ้านนี้เขาก็เชื่อกัน อ้าวทำไมจอมืดอ่ะเดี๋ยวขอพูดอะไรหน่อยก็อย่างที่เขียนไว้อะคนเราเลี้ยงอสูรไว้ในใจครับอสูรที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องคนที่เรารักครับคือฮิเดโทร่านะประมาณนั้นนะเข้าใจด้วย ส่วนทางด้านนางเอกนะครับซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าของร้านเหล้านะครับโอ้โหไม่เชื่อว่าอสูรมีอยู่จริงครับแต่ว่าได้ฟังเรื่องราวจากแม่นะครับก็จะคิดว่ามันคือเรื่องไร้สาระนะครับเป็นนางเอกที่ character ที่แมนซะจนแม่จะต้องคุมกำมับเลยฮะขนาดโชว์ skill การยิงแมงสาบด้วยธนูเลยนะโอ้สุดยอดไม่ธรรมดานะฮะ
เฮ้ยคุณตำรวจมาเร็วครับลูกสาวผมใช้ความรุนแรงอีกแล้วครับ
คุณคะสายโทรศัพท์หลุด
อ้าว
<laughs> แค่บทนำก็พาต้องแล้วนะครับ ส่วนการปรากฏตัวของนักเรียนม.ปลายนะครับฮิบะฮิเดโทร่านะลูกชายของชายที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าอสูรนะครับได้ย้ายโรงเรียนกลับมาที่เมืองนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวก็จะเกิดขึ้นณตอนนี้แหละครับและลุงที่บอกกับใครต่อใครว่าตัวเองเป็นนักปราบอสูรนะไม่ใช่นักล่าอสูรนะอันนั้นมันทันจิโร่นะคนละเรื่องนะแต่ต้องครับทำยังไงก็ต้องนะฮะโอ้โหบอกไม่ถูกเลยไม่รู้จะต้องอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูแกต้องกัน
ไม่ใช่พายุธรรมดานะพายุกำลังมา
พายุอารมณ์เปล่า
ไม่เกี่ยว
พายาซามูไรขี่รถ
พอสอไหนแล้ว
อ้าวเห็นมึงใส่ชุดซามูไรอ่ะ
คุยกันก่อนสิไม่ว่าง
โอ้สงสัยแกรีบจริงอ่ะ
เฮ้ยชายาเจอด้วงเขากวางแล้วอ้าวตัวเมียนี่ว่า
โอ้โหปีนขึ้นไปอย่างเร็วอ่ะ
ไอ้ลุงนี่เป็นใคร อ่ะ
เขาบอกว่าเป็นนักล่าอสูรนะ
จริงเด็กหน้าตาอย่างลุงเนี่ยนะเป็นนักล่าอสูรฮอ
ฮะรู้สึกเหมือนมีใครมานินทาเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้ปีนจับด้วงกวางอยู่เลยเธอ
เฮ้ยเดี๋ยวฟันเห็นป่ะเนี่ยดาบ
เออรู้จัก
โอ้ย
ร้องไหมอ่ะ
มีดบาดมือโอ้
ลงมีดหรือดาบ
เออดาบโอ้
<laughs> ก็ถ้าเป็นอนิเมะก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับกับเรื่องราวแนวแอคชั่นนะครับที่เหมาะกับผู้อ่านทั่วไปนะครับกับลายเส้นที่อาจารย์เคยวาดเรื่องรวมกวนกวนโอยนะครับอาจารย์ซาโตชิโยชิดะนะครับกับเรื่องนี้เลยนะครับฮิเดโทร่า วัยสู้พันธุ์สมิงจ้าและนี่ก็คือบทนำของเล่มหนึ่งนะครับแค่2ตอนแรกนะที่ผมอ่านนะครับถ้าถูกใจยังไงก็หามาอ่านกันนะครับต้องแน่นอนครับโอเคครับขอจบการพูดมากแต่เพียงเท่านี้นะไปแล้ว ปักตะไคร้ให้ด้วยนะ กดติดตามให้ด้วยจ้ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ กราบขอบคุณถ้าคุณได้แชร์ ครับ